สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด วันนี้จะมาแนะนำการขายน้ำอ้อยสดในช่วงหน้าฝน พอดีช่วงที่ผ่านมามีพายุเข้าหลายวันทำให้พี่น้องที่ขายน้ำอ้อยสดเกิดผลกระทบทั้งโดยตรงและโดยอ้อม โดยตรงก็คือต้องหยุดขายกันหลายวัน โดยอ้อมก็คืออ้อยที่โดนพายุแล้วนำมาคั้นเกิดสีของน้ำอ้อยเปลี่ยนจากสีเหลืองอมเขียวกลายเป็นสีน้ำตาล ก็เนื่องมาจากอ้อยที่โดนน้ำฝน ซึ่งในน้ำฝนมีไนโตรเจน 70% ซึ่งเจ้าไนโตรเจนในน้ำฝนที่ตกลงมาตลอด 3-4 วันนี้ จะไปละลายการสะสมของน้ำตาลในลำอ้อยทำให้สีของน้ำอ้อยเปลี่ยน พูดง่ายๆก็คืออ้อยอมน้ำนั่นเอง จากสีเหลืองอมเขียวน่ารับประทานกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม อีกทั้งไนโตรเจนในน้ำฝนยังไปลดค่าความหวานคุณภาพของน้ำอ้อยลงอีกด้วย ปัญหาเหล่านี้ก็สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ขายน้ำอ้อยสด ยิ่งเป็นมือใหม่ ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับสำหรับวิธีแก้อ้อยเจอฝนตกติดต่อกัน 3-4 วัน ก็ให้ตัดอ้อยหลังจากช่วงฝนตกหนัก 4-5 วัน หรือตัดแล้วนำไปไว้ในที่ร่ม 2-3 วัน แล้วค่อยคั้นน้ำให้อ้อยคายน้ำจากน้ำฝน อีกประเด็นสำคัญก็คือ ผู้ขายก็ควรจะชิมน้ำอ้อยของตัวเองก่อนที่จะนำไปขายด้วยทุกครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราเสียลูกค้าไปในตัว แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ผมจะนำเนื้อหาสาระดีๆ อะไรมาฝากก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ